ทดลองชิมกันได้ค่ะถังหูลู่ค่ะตอนนี้กำลังนิยมมากนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับ Jarukun channel กันอีกแล้วค่ะวันนี้ Jarukun channel ก็พาไปเที่ยวที่ถนนคนเดินจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ร้านแรกที่เราไปเลยนะคะก็ร้านขนมจีนน้ำยาร้านนี้เลยค่ะอร่อยมากๆค่ะแล้วก็มีชาเย็นด้วยนะคะชาเย็นราคาแก้วละ20 บาทค่ะหอมกลิ่นชามากๆค่ะแล้วก็ขนมจีนกล่องละ35 บาทค่ะ เป็นขนมจีนน้ำยาปลาช่อนนะคะทุกคนเดินต่อไปนะคะก็จะเป็นมุมตรงนี้เลยค่ะที่มุมที่เขาใช้ถ่ายภาพกันนะคะแล้วก็มี ร้านค้าต่างๆมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านหัตถกรรมนะคะหรือว่าของกินค่ะอันนี้ก็เป็นไอศครีมในต้นกล้านะคะแล้วก็อันนี้ค่ะถังหูลู่ค่ะก็เป็นสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลค่ะ มะยงชิดนะคะหรือว่ามะปรางก็มีค่ะงานสานนะคะเป็นงานตะกร้า นะคะของชาวบ้านนะคะมาวางขายกันให้กับนักท่องเที่ยวได้ ซื้อหากันไปค่ะแล้วก็อันนี้คือขนมปังปิ้งค่ะเสียบไม้นะคะ สับปะรดภูแลค่ะหวานกรอบอร่อยมากๆค่ะตัวนี้ก็จะเป็นขนมหวานค่ะถ้วยละ20 บาทเท่านั้นค่ะ อาหารเกาหลีก็มีมานะคะกิมจิค่ะผักดองต่างๆค่ะ นี่ก็ขนมเบื้องโบราณค่ะ ลูกค้านะคะที่มาท่องเที่ยวกันนะคะก็ นิยมซื้อค่ะตัวนี้ขนมเบื้องโบราณค่ะต่อคิวกันยาวเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกะหรี่ปั๊บนะคะมีหลายไส้ด้วยกันค่ะ
เป็น30ป่ะ
ร้านนี้น่าจะเป็นวุ้นค่ะมีหลากหลายสีสันด้วยกันค่ะ มันญี่ปุ่นนะคะมันหวานญี่ปุ่นก็มีมาเผาวางขายเลยค่ะ ถังหูลู่ค่ะ ก็เป็นร้านค้านะคะตัวนี้เป็นผักออร์แกนิกนะคะเป็นผักแบบมาจากต่างประเทศค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิม ตัวขนมจีนนะคะน้ำยาปลาช่อนค่ะที่เราซื้อร้านแรกเลยค่ะที่เราเข้าไปค่ะดูน้ำยาเขานะคะมีความเข้มข้นแล้วก็มีความหอมมากๆค่ะแล้วก็เขามีผักแล้วก็มีพริกมาให้ด้วยนะคะ เราจะเริ่มชิมกันแล้วค่ะ
อืม เข้มข้นค่ะอร่อย
เรียกได้ว่ากล่องหนึ่งก็อิ่มกันไปเลยค่ะ
ใหญ่แล้วค่ะคำใหญ่ เสื้อใหม่
น้ำยามีความเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ
ถังหูลู่นะคะ ไม้ละ39 บาทค่ะ ก็ตัวนี้สตรอเบอรี่เขาก็จะใหญ่อยู่นะคะ ดูนะคะเห็นไหม ใหญ่เลยนะคะ ซื้อมา2ไม้70 บาท มันมีอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่มันแค่ไม้ละ20 บาทนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะลองนะคะ ว่ามันเหมือนกันไหมแต่มันขึ้นน่าขึ้นอยู่กับขนาดของสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้น่าจะใหญ่อยู่นะคะ ทานกัน มันก็คือสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล เคลือบ น้ำตาลละลาย แล้วก็ไปแช่น้ำเย็นให้มันแข็งตัวทันทีค่ะ ก็อร่อยนะคะ ค่ะ สตรอเบอรี่เขาจะมีความเปรี้ยว แต่น้ำตาลก็มีความหวานก็ตัดกันได้ดีค่ะ ถือว่าอร่อยเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะสำหรับการเดินถนนคนเดินนะคะ ซึ่งไปแบบเร็วมากนะคะ จังหวัดอุทัยธานีก็จบแล้วค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ครั้งต่อไป Jarukun channel จะพาไปทำคลิปอะไรนั้นก็ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ Jarukun channel ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ